ไง ยินดีที่เจอกันอีกนะครับ <laughs> ทุกท่านคงจะรู้จัก Undertale กันอยู่ในระดับหนึ่งแล้วสินะครับ แล้วถ้ามันจบไม่ได้ดีเกินไปและไม่ได้ร้ายเกินไปล่ะ ไม่สิต้องใช้คำว่าไงดีไม่ได้จบ Happy End แต่ก็ไม่ได้จบ Bad End มันเป็นการจบที่ Neutral เป็นกลางยังไงล่ะ ลองไปดูกันหน่อยไหม เชิญเลย หนึ่งในตอนจบแบบ Neutral หรือก้ำกึ่งนั่นเอง พาเพลัสได้ขึ้นมาเป็นผู้ปกครอง Underground ส่วนแอสกอร์ อัลฟี่ อันได และเมทาทอน พวกเขาตายหมดแล้ว แต่แซนก็เลือกที่จะบอกพาเพลัสว่า พวกเขาทั้งหมดไปพักร้อน และเพื่อให้การโกหกนี้ยังคงอยู่ แซนจึงเขียนโปสการ์ดถึงพาเพลัสว่าส่งมาจากเพื่อนๆของเขา เขาให้โปสการ์ดกับพับทุกๆ สองถึงสาม สัปดาห์ เอ๊ะ นี่มัน
พพระพิรัตยา
แซน ทำไมนายถึงมีโปสการ์ดเยอะแยะเลยล่ะฮะ
เออเออคือเออเออเออ
เอ๊ะ และพวกนี้เขียนถึงฉันเหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ ทั้งหมดนี่มาจากอัน อันดาอย่างนั้นเหรอ แซน ทำไมนายถึงยังไม่ให้พวกมันกับฉัน
อ่าใช่ใช่เออโทษทีนะพับคือมันเพิ่งมาส่งเมื่อเร็วๆนี้เองอ่ะอ่าอะไรหลายๆอย่างก็วุ่นวายมากด้วยเอิมเอ่อฉันเลยไม่จะฉันเลยไม่มีเวลาเอาไปให้นายอย่างที่นายเห็นนั่นละ <laughs> เอาเอาไว้ค่อยดูทีหลังได้ไหม
แต่ทำไมเธอถึงส่งมาเยอะขนาดนี้เลยล่ะ และทำไมฉบับนี้ยังเขียนไม่เสร็จ ซัน พวกนี้มัน ว- วันที่อนาคตนี่นะ
เออเราค่อยเราเราค่อยคุยเรื่องนี้กันทีหลังได้ไหมพับคือฉันยุ่งมากๆกับเอิม
ซัน เพื่อนของฉันอยู่ที่ไหน
<laughs> ฉันฉันควรจะซ่อนมันไว้ให้ดีกว่านี้
นายไม่ควรโกหกฉันนะ เพื่อนของฉันอยู่ที่ไหน แซน
นายอาจจะอยากนั่งลง เพื่อฟังเรื่องนี้ พับ
ก็ได้ นายต้องเล่ามาให้หมด
คงถึงเวลาแล้วสินะ
พวกเขาช่างน่าสงสารซะจริง แต่ มีชีวิตก็ยังต้องดิ้นรนต่อไปแหละนะ ขอให้โชคดีนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ เจอกัน